สวัสดีค่ะ เดอะมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Marconi Luxury House นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวมือหนึ่งนะคะ สไตล์โมเดิร์นค่ะ 2 ชั้นนะคะ อยู่บริเวณหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คนะคะ ซอยที่ 3 นะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ กำลังมองหาบ้านนะคะ พิกัดใกล้ๆกับบริษัท IRPC เซ็นทรัล บิ๊กซี โลตัสนะคะ แหลมทองระยองนะคะ หลังนี้นะคะใกล้มากนะคะ แต่สำหรับท่านที่ทำงานฝั่งมาบตาพุดก็ถ้าใช้ถนนเลี่ยงเมืองหมายเลข 36 ก็ไม่ไกลมากนักนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ทำงานที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็คือ IRPC ศูนย์โตโยต้าพาวิเลียม ไทยวัสดุนะคะ แล้วก็ยาวไปจะ ไปถึงเซ็นทรัลระยอง บิ๊กซีระยองนะคะ ฝั่งนี้จะใกล้มาก ขยับออกไปอีกนิดนึงก็พนักงานที่ทำงานที่ แพชชั่นแหลมทองระยองนะคะ ก็ใกล้เช่นเดียวกันนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ทำงานฝั่งนิคมพัฒนาหรือฝั่งมาบตาพุดก็ใช้เส้นทางการเดินทางนะคะ ฝั่งถนนทางหลวงหมายเลข 36 ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ขนาด 63 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 2 ห้องครัวนะคะ แบ่งเป็นครัวไทยกับครัวฝรั่งนะคะ แล้วก็โรงจอดรถเนี่ยจอดภายใต้อาคารเนี่ยได้ 2 คันนะคะ แต่ว่าถ้าจอดเต็มๆภายในบ้านเนี่ยก็ได้ถึง 6 คันด้วยกันนะคะ ลักษณะตัวโครงสร้างของบ้านนะคะ ก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ 0895023270 นะคะ หรือ 0960199692 นะคะ ทางเรามีบริการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลักษณะตัวบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คืองานประมาณ 98% แล้วนะคะ เหลือตกแต่งรายละเอียดเก็บงานอีกเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตัวถนนโครงการนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเดินทางเข้ามาเนี่ย จะอยู่ติดถนนทางหลวงหมายเลข 36 เลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยของหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คจะเป็นอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นนะคะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าเยื้องๆกับไทยวัสดุที่มีอเมซอนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ด้านหน้าเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ เลี้ยวเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะพบกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ขยับเข้ามาก็จะเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้น เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ เป็นหมู่บ้านผสมผสานนะคะ แล้วก็มีที่เปล่าขายด้วยนะคะ ลักษณะตัวโครงสร้างของบ้านเขาจะแบ่งเป็นโซนนะคะ โซนบ้านเดี่ยว โซนบ้านแฝดนะคะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้น บ้านเดี่ยว 1 ชั้นนะคะ สำหรับโซนนี้นะคะ ซอย 3 จะเป็นโซนบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ขับเข้ามาภายในหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คนะคะ ซอย 3 นะคะ เลี้ยวเข้ามาก็ ปากซอยก็คือเป็นรถที่รถยนต์ด้านขวามือจอดอยู่นะคะ ขับตรงเข้ามาเนี่ยค่ะ หลังที่ 1 2 3 4 บ้านหลังนี้อยู่หลังที่ 5 นะคะ จากปากซอย 3 นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วมากจริงๆ รอเก็บงานอย่างเดียวเลย เก็บรายละเอียด ด้านข้างตรงนี้จะเห็นว่าเป็นที่เปล่านะคะ ที่เปล่าตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราจะตัดต้นไม้เข้าไปนะคะ 2 เมตรนะคะ ลักษณะตัวโครงสร้างของบ้านด้านบนเป็นหลังคาเมทัลชีทบุกันร้อนนะคะ ก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบานะคะ ห้องน้ำจะเป็นอิฐมอญแดงนะคะ แล้วก็รั้วเป็นประตูเหล็กแข็งแรงมากๆนะคะ มีช่องสำหรับ วางถังขยะนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ถนนในหมู่บ้านเป็นถนนลาดยางไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อถนนดีมากๆนะคะ ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ เราดีไซน์เป็น แบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับติด บ้านเลขที่ใหญ่ๆนะคะ สมกับตัวบ้านแล้วก็ตู้จดหมายใหญ่ๆได้เลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราเทปูนออกมารับกับตัวโครงสร้างบ้านนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็ จะจอดรถภายใต้อาคารได้2คันนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอน Master Bedroom จะเป็นกระจก temper นะคะ กระจก temper ตัว L รอบบ้านนะคะ มีพื้นที่จัดสวนหย่อมด้านหน้าบ้านเหลือรอบบ้านเลยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาของตัวบ้านเนี่ยพื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่โรงจอดรถนะคะ แล้วก็มีช่องพื้นที่ของช่องเก็บของนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาด รถได้เลยนะคะ แถมถังน้ำปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นลวดลายภายใน โรงจอดรถนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบนะคะ โรงจอดรถมีไฟดาวไลน์ให้ด้วยนะคะ ลักษณะโทนสีภายนอกก็จะเป็นเทาเข้มเทาอ่อนนะคะ ตัดด้วยขาวก็เป็นโทนสีแบบ สไตล์ละมุนละมุนนะคะ โมเดิร์นเล็กน้อย ตัวกำแพงเราก็ทำเป็นเล่นลายสี3แถบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเดินเข้าสู่ห้องครัวได้ อันนี้ เราปูกระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนให้นะคะ ทั้งหลังเลยค่ะ กระจกขาวอบเขียวมีมุ้งลวดให้นะคะ ปลั๊กไฟมีให้ครบเลยนะคะ ด้านนอก ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ทำเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ ครัวไทยให้นะคะ สามารถต่อเติมด้านหลังได้เลยนะคะ อันนี้เราเดินมาบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ มีไฟติดให้รอบบ้านนะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณชั้น2นะคะ ของตัวบ้านด้านบน ก็จะมีเชิงชายบังน้ำให้นะคะ ตรงนี้เป็นครัวด้านหลัง ก็ทำเคาน์เตอร์ด้วยแกรนิโตลายหินอ่อน มีซิงค์ล้างจาน มีตู้เก็บของให้แบบนี้นะคะ เทปูนให้รอบบ้านนะคะ เทออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ 1 เมตรนะคะ ตรงนี้คือเทเต็มนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูหลังบ้านนะคะ เปิดออกมา ตรงนี้เราเทปูนเต็มให้เลยนะคะ สามารถต่อเติมปูกระเบื้องได้เลย กั้นเป็นห้องครัวใหญ่ๆได้เลยนะคะ ตรงระแนงตรงนี้เป็นไม้รั้วจริงนะคะ แข็งแรงไม่ใช่ไม้เชอร่านะคะ ไม้เชอร่ากับไม้รั้วเนี่ยมีความ คล้ายคลึงกันแค่ความแข็งแรงความหนาของไม้จะไม่เหมือนกัน ไม้รั้วเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่า แล้วก็มีความหนาของไม้ที่หนากว่าทำให้ความแข็งแรงในเรื่องการแตกหักเนี่ย ไม้รั้วจะมี ความแข็งแรงมากกว่านะคะ นี่เป็นส่วนของด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นส่วนของฝั่งห้องโถงนะคะ ของตัวบ้าน นี่เป็นด้านหลังนะคะที่ ติดกับห้องนอนนะคะ ที่เห็นเป็นช่องอะไรตรงนั้นเป็นส่วนห้องน้ำด้านบนนะคะ2ห้องน้ำด้านล่างอีก1ห้องน้ำรวมหลังนี้มี3ห้องน้ำนะคะ นี่เป็นบริเวณด้านข้างนะคะ เราตกแต่งลวดลายสายบัวเพิ่มความมีสไตล์กับตัวบ้านเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เข้ามาดูตัวบ้านจริงกันนะคะ มาติชมได้จุดไหนอยากให้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะ เข้าพูดคุยกันได้ตอนนี้บ้านยังว่างอยู่นะคะ ใกล้เสร็จ 100% แล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ อันนี้ก็เป็นโคมไฟอีกหนึ่งโคม คือรอบบ้านทั้ง4ด้านเนี่ยเราใส่โคมไฟให้ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมตอนไหนช่วงเวลาไหนก็มีแสงสว่างแล้วบ้านเนี่ยเดินรอบได้เลย ด้านข้างบ้าน ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลัง พื้นที่เหลือเยอะมากๆ อันนี้เป็นส่วนกระจกของห้องโถงนะคะ เป็นบาน ผลักค่ะ ไม่ใช่บานเลื่อนสไลด์นะคะ ส่วนของบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ สามารถจัดสวนหย่อมสวยๆได้เลย หรือจะทำเป็นพูลวิลล่าสำหรับเด็กๆได้เลยนะคะ อากาศดีลมเย็นนะคะ บ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ แดดแรงลมเย็นทั้งวันค่ะ อากาศดีมากๆ หมู่บ้านนี้ ลมเข้าดีค่ะ เนื่องจากว่าด้านฝั่งตรงข้ามบ้านเราเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวทั้งหมด ฝั่งด้านนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นทั้งหมด ทำให้เวลาเราขึ้นสู่ชั้น2เนี่ยได้รับวิวแบบเต็มๆลมแรงอากาศดีค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของพื้นที่ด้านหน้าบ้านนะคะ เราปูกระเบื้องเกรนิโตลายหินอ่อนให้นะคะ เป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ ประตูด้านหน้าเนี่ยเป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถดีไซน์เอาป้ายโลโก้ชื่อลูกชื่อนามสกุลหรือเป็นแบบคำสิริมงคลนะคะ ของครอบครัวเนี่ยเป็นตัวหนังสือแปะลงไปได้เลย หรือจะแบบเป็น ชื่อ ห้างหุ้นส่วนหรือชื่อบริษัทที่เราก่อตั้งนะคะ สามารถเอามาตั้งเป็นสำนักงานออฟฟิศได้นะคะ ตรงด้านซ้ายมือตรงนั้นเป็นห้องนอนหลักนะคะ ระเบียงเป็นกระจก temper ค่ะ แข็งแรง เวลาแตกจะเหมือนกระจกรถยนต์นะคะ จะไม่แตกเป็นแผ่นนะคะ ปลอดภัยค่ะ เข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะ ประตูทางเข้าหลักตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกลาย กรอบขาวอบเขียวนะคะ ตกแต่งลายด้วยสไตล์มินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เปิดมาด้านในนะคะโอ้อยากให้ลูกค้าได้มาสัมผัสอากาศคือแบบบ้านเนี่ยหันหน้าทางทิศใต้แล้วลมเย็นอากาศดีมากๆนะคะ แล้วด้วยความที่บ้านเป็นบ้าน2ชั้นทำให้แบบแดดไม่เข้าด้านหน้าบ้านนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบแต่งหลุมนะคะ ได้ฝ้าเรียบแต่งหลุมแบบนี้ทั้งหลังนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณห้องโถงนะคะ สังเกตเห็นว่าเราแถมโคมไฟให้ลูกค้าเป็นแบบ luxury เลยทั้ง2จุดเลย ไม่ว่าจะเป็นโถงรับแขกหรืออีกฝั่งหนึ่งเราดีไซน์ให้เป็นโถงนั่งเล่นสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ พื้นจะเป็นพื้นแกรนิโตลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ ทั้งหลังแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราใส่บัวไว้ให้นะคะ เพื่อกันเปื้อนเวลาทำความสะอาดบ้าน ด้านขวามือจุดตรงนี้ก็คือจะเป็นบานหน้าต่างนะคะ ที่เป็นบานผลักทั้งหมดเปิดได้4บานเลยนะคะทำให้อากาศดีลมเข้าตลอดทั้งวันนะคะ ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะคะ นี่เป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ พื้นแกรนิโตลายหินอ่อนนะคะ เงาเงาแบบนี้เลย แบ่งเป็น2โถงนะคะ โถงแรกเป็นโถงรับแขกนะคะ โถงที่2เป็นโถงนั่งเล่นสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ ได้โคมไฟเท่ๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง2ห้องนะคะ ห้องโถงรับแขก ห้องโถงสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ แบ่งสัดส่วนไว้ให้อย่างลงตัวนะคะ ลูกค้าสามารถมาดีไซน์ built-in กั้นเป็นห้อง ได้เลยนะคะ ซึ่ง ห้องโถงรับแขกกับห้องโถง สำหรับทุกคนในบ้านเนี่ย ความกว้างความใหญ่เนี่ยลงตัวมากๆ สามารถกั้นดีไซน์ built-in วัสดุอุปกรณ์ในการตกแต่งเนี่ยกั้นเป็นห้อง ได้อย่างเป็นสัดส่วนเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของโคมไฟนะคะ สวยงาม ฝ้าเรียบแต่งหลุมไฟดาวไลน์นะคะ สวิตช์ไฟตรงนี้ลูกค้าอาจจะมองว่าไฟมันเยอะจะเปลืองไฟไหมจริงๆเราแยกสวิตช์ไฟให้นะคะ โคมไฟ1สวิตช์ดาวไลน์1สวิตช์ถ้าลูกค้าแบบว่าไม่ได้อยากเปิดโคมก็เปิดแค่ไฟดาวไลน์อย่างเดียวก็ได้ ซึ่งทั้ง2จุดเนี่ยโถงรับแขกกับโถงนั่งเล่นส่วนตัวสำหรับทุกคนในครอบครัว สวิตช์ไฟแยกกันนะคะ ประหยัดไฟแน่นอนค่ะ เราแยกสวิตช์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไฟที่เราให้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ ลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้าสูงนะคะ อันนี้เราแยกสวิตช์ไว้ให้เลย ถ้าเกิดเราใช้แบบ อาจจะเป็นครอบครัวเล็กๆ ไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แต่ว่าอยากไปแบบเผื่อในอนาคตครอบครัวขยาย เราแยกสวิตช์ไฟไว้ให้ลูกค้าไม่จำเป็นต้องแบบเปิดทุกจุดนะคะ เปิดเฉพาะจุดที่เราใช้งานได้เลย เราแยกสวิตช์ไฟไว้ให้พร้อมเลยนะคะ บ้านอยู่แถวไหน บ้านอยู่ ตรงข้ามศูนย์โตโยต้าตรงแยกบริษัท IRPC อะค่ะฝั่งถนนทางหลวงหมายเลข 36 ฝั่งที่จะไปไทยวัสดุไปเซ็นทรัลนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาจากทางตะพงเนี่ยมันจะมีสะพานที่เป็นสะพานต่างระดับแยกขวามานะคะมาถนนเลี่ยงเมืองพอขับ ลงสะพานมาปุ๊บจะเจอ ศูนย์โตโยต้าอยู่ด้านซ้ายมือฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะจะเป็นหมู่บ้านระยองซิตี้พาร์คนะคะด้านหน้าเป็นอาคารพาณิชย์เลี้ยวเข้ามาด้านในนะคะจะเป็นบ้าน จัดสรรนะคะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น1ชั้นทาวน์เฮาส์บ้านแฝดนะคะตรงเข้ามา มองขวามือ ตรงเข้ามาซ้ายมือค่ะซอย3นะคะบ้านจะอยู่หลังที่5ขวามือนะคะ มาไม่ยากค่ะลูกค้าติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวทางเราส่งพิกัดให้หรือนัดหมายเข้าเยี่ยมชมบ้านได้เลยหรือถ้าสะดวกมาเองก็ยินดีค่ะมาได้เลยตลอดเวลานะคะอยากลูกค้าได้มาดูบรรยากาศช่วงกลางวันช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะเข้ามาดูบรรยากาศได้เลย ตรงนี้ก็เป็นส่วนของทางเชื่อมนะคะสังเกตได้ว่าทางเชื่อมที่จะเดินไปสู่ชั้น2กับไปห้องครัวเนี่ยกว้างมากนะคะด้านขวามือตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะคะตอนนี้บ้านใกล้เสร็จแล้วนะคะติดต่อกันเข้ามาได้ตลอดนะคะเบอร์อยู่ตามแคปชั่นที่ให้ไว้เลยนะคะหรือถ้าไม่สะดวกก็ inbox เข้ามานะคะเดี๋ยวเราให้ข้อมูลอันนี้เป็นส่วนของตัวบันไดนะคะลายของบันไดเนี่ยเราวางลวดลายไว้เป็นลายแบบมาตรฐานนะคะก็คือจะได้แบบอยู่ยาวๆมองแล้วก็คือสบายตานะคะระยะยาวเนี่ยก็จะไม่ เรียกได้ว่าเป็นลายเรียบๆอยู่ได้ยาวๆเลยค่ะมองแล้วก็ไม่เบื่อนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตรงบันไดเนี่ยเราใส่ตัวกันเปื้อนให้ด้วยนะคะด้านขวามือก็คือเป็นคิ้วกันเปื้อนแล้วก็ลักษณะตรงบันไดเนี่ยบางที่บางท่านอาจจะแบบกังวลในเรื่องของความกว้างของขั้นบันไดนะคะอันนี้อยากให้ลูกค้าได้ลองมาเดินดูสำหรับลูกค้าที่เป็นคุณผู้ชายรองเท้าไซส์ใหญ่ประมาณ 42 ถึง 46 เนี่ยเบอร์เนี้ยสามารถเดินได้สบายๆเต็มเท้าแน่นอนนะคะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ พื้นที่ห้องเก็บของซึ่งจะลิงก์กับห้องโถงรับแขกกับโถงส่วนตัวแล้วพอเดินมาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของมุมห้องเก็บของตรงนี้ถ้าลูกค้า built-in นี่คือได้พื้นที่เก็บของเยอะมากๆเลยค่ะเพราะว่าประตูตรงนี้เนี่ยเป็นไซส์ประตูมาตรฐานเลยสูง2เมตรกว้าง80เพราะฉะนั้นเป็นไซส์มาตรฐานเวลาเราเดินเข้าไปคือไม่ต้องก้มเลยนะคะใช่ค่ะซอย 3B ค่ะถูกต้องเลยขับรถตรงมาด้านขวามือหลังที่5นะคะถ้าลูกค้าผ่านมาก็คือสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเองได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจถ้าเกิดลูกค้ากังวลก็โทรเข้ามาติดต่อตามเบอร์ด้านหน้าบ้านได้เลยนะคะเราติดป้ายไว้นะคะถ้าลูกค้ามาตอนนี้คือสามารถติชมได้เลยนะคะว่าอยากให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตรงไหนเพราะตอนนี้งานยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยินดีรับคำติชมนะคะเราพร้อมปรับเปลี่ยน ให้แบบว่าบ้านสมบูรณ์พร้อมนะคะ นี่เป็นส่วนของบันไดนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดมาดูแล้วตัวเองยังไม่ชื่นชอบ แต่ว่ามีเพื่อนที่กำลังมองหาบ้านแนวนี้อยู่นะคะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ก็มีค่าแนะนำให้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่ทำเป็นอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ด้านขายบ้านโดยตรง เราให้ถึง 3% เลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวนี่ปกติด้านหน้าตรงเนี้ยตามแบบไม่มีประตู แต่พอเราสร้างบ้านแล้วเราเล็งเห็นถึงว่าความสะดวกสบายช่องทางการเข้าออกของลูกค้าเนี่ย ถ้าเราเจาะตรงนี้ปุ๊บ คือมันจะสะดวกสบายในช่องทางการเข้าออกมาก สมมุติว่า เราขับรถมาซื้อของเกี่ยวกับห้องครัวมา เราก็เข้าด้านข้างได้เลย ข้างห้องครัวได้เลย ไม่ต้องเดินมา ทางเข้าหลักตรงห้องรับแขกนะคะ ก็จะสะดวกสบายนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีการรับแขกด้านหน้าเวลาแบบว่าญาติมาหรือว่าลูกๆมาก็เข้าด้านนี้ได้เลย ขึ้นชั้น2เลยก็จะไม่ต้องรบกวนทางห้องรับแขกนะคะ พื้นเป็นพื้นแกรนิโต้ทั้งหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นวางไว้เป็นครัวฝรั่ง เพราะฉะนั้นตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวมีตู้ให้ แล้วก็ที่เห็นเป็นหลุมตรงนั้น เดี๋ยวเราจะใส่เตาแก๊ส2หัว แล้วก็มีฮูดดูดควันให้ วางปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้สามารถดีไซน์ได้เป็น พื้นที่อเนกประสงค์มากๆ ไม่ว่าจะทำเป็นมุมกาแฟหรือต่อเติมเป็น พื้นที่ห้องครัวห้องซักผ้าได้เลยนะคะ กระจกบานนี้เป็นบานใหญ่ oversize นะคะ เหมาะสำหรับเวลาเราซื้อของหนักๆมาเนี่ยค่ะ จอดรถเสร็จปุ๊บเปิดท้ายรถสามารถเปิดอันนี้ยกเข้ามาห้องครัวได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อม ไม่ต้องยกให้หนักนะคะ มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าเรียบไฟดาวไลน์นะคะ ทั้งหลังค่ะ โทนสีด้านในนะคะ จะเป็นโทนสีขาว off-white นะคะ จะสังเกตเห็นว่าบ้านพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะ 63 ตารางวา บ้านพื้นที่ใช้สอยนะคะ ไม่รวมโรงจอดรถอยู่ที่ 120 นะคะ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆ ราคา 3,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ลูกค้ามีรายได้อยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะคะ ก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วนะคะ รายรับหักรายจ่ายแล้วนะคะ รายจ่ายในที่นี้หมายถึงรายจ่ายที่เข้าระบบเครดิตบูโรนะคะ เช่นผ่อนรถผ่อนบัตรสินเชื่อต่างๆนะคะ ของระบบธนาคารนะคะ เอารายรับหักรายจ่ายแล้วนะ คงเหลือประมาณ 28,000 นะคะสามารถยื่นกู้ได้เลย แต่ว่าถ้าสำหรับพนักงานที่มีสวัสดิการการยื่นกู้กับธนาคารต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะได้รับ อัตราดอกเบี้ยพิเศษ รายได้อาจจะไม่ต้องถึง 28,000 ก็สามารถยื่นกู้ผ่านแล้วนะคะ ทางเราดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เรายืนอยู่บริเวณห้องครัวนะคะ ครัวฝรั่ง ครัวไทยจะอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำส่วนกลางนะคะสำหรับชั้น1นะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็บริเวณพื้นที่ห้องน้ำตรงนี้ก็คือเราปูฝ้า เราปูกระเบื้องถึงฝ้าเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยความสูง4เมตร20นะคะ ความสูงของห้องน้ำเพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดโปร่งนะคะ ในเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยคือดีมากๆนะคะ การที่ทำฝ้าสูงในห้องน้ำเนี่ยก็จะทำให้ลดความชื้นในห้องน้ำได้นะคะทำให้ห้องน้ำเนี่ยไม่เปียกชื้นพื้นแห้งไวนะคะ แล้วก็เราดีไซน์ในส่วนของ built-in ช่องเก็บของให้ครบเลยลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเจาะสำหรับพื้นที่ใส่ของแล้วมีกระเบื้องแตกนะคะ ไม่ต้องเจาะก็ได้เพราะว่าพื้นที่ช่องเก็บของเราให้ไว้เยอะมากๆนะคะ built-in ให้ครบเลยนะคะ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะทั้งหลังแล้วก็ใส่คิ้วสแตนเลสให้ด้วยนะคะ เพิ่มความคมนะเพิ่มความคมของการปูกระเบื้องนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของกระจกกระจกก็เป็นบานใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวเข้าชมบ้านได้เลยค่ะ บ้านอยู่ด้านหลังอเมซอนที่เปิดใหม่ที่ตรงข้ามกับไทยวัสดุเลยค่ะทำเลดีมากๆค่ะ ตรงนั้น สะดวกสบายค่ะ อยู่ติดถนนทางหลวงหมายเลข 36 เลยค่ะ ทาวน์เฮาส์โชคมารวยนะคะ เข้าชมได้เลยนะคะ ตรงทาวน์เฮาส์โชคมารวยก็อะไร โอเค น่าจะดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นส่วนของ shower อาบน้ำนะคะ ก็จะมี shower ล้างตัวนะคะ แล้วก็ shower อาบน้ำนะคะ มี partition กั้นส่วน มี partition กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้แบบนี้เลยนะคะ ช่องเก็บของเยอะค่ะ เดี๋ยวถัดไปเราจะไปชมชั้น2กันนะคะ บ้านอากาศดีลมเย็นมากๆค่ะ ชั้น2นะคะ ถ้าเรามองจากด้านล่างขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นเป็นโคมไฟระย้าแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เวลาเราอยู่ด้านนอกบ้านเนี่ย มองเข้ามาจะตรงกับช่องแสงพอดีตอนคืนเปิดไฟก็คือจะได้มิติของตัวบ้านอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สวยงามค่ะสำหรับลูกค้าที่กังวลนะคะ ความกว้างของบันไดนะคะ ลงตัวค่ะ เดินกันแบบ3คนเนี่ยเต็มช่องพอดีเลยนะคะ แล้วก็ความกว้างของแต่ละขั้นเนี่ยลงตัวนะคะ ผู้ชายที่เป็นแบบเท้าไซส์ใหญ่เบอร์ 42-46 ก็ใส่ได้เดินได้สบายๆนะคะ อันนี้เป็นช่องแสงตรงทางบันไดนะคะ สามารถเปิดออกรับลมได้นะคะ ให้ลมเข้าได้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชานพักนะคะ เป็นราวบันได เดินรอบเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนของโคมไฟค่ะ จริงๆไม่มีสีออกทองๆตรงนั้นนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์พอดีมันสะท้อนพื้นด้านล่างนะคะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องครัวจอดรถในบ้านได้ 4 คันสบายๆนะคะ บนพื้นที่ 63 ตารางวานะคะ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่ 1 นะคะ ไฟดาวไลน์ฝ้าหลุม ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ย 3 เมตร ทั้งหลังนะคะ 3 เมตรทั้งหลัง ลูกค้าบางท่านกำลังมองหาอยู่ว่าบ้านที่แบบพื้นถึงฝ้าสูงถึง 3 เมตรเนี่ย หลังนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ที่เห็นช่องตรงนั้นเป็นส่วนของช่องแอร์ ถ้าเกิดลูกค้าติดแอร์เนี่ยก็คือเชื่อมต่อได้เลย ไม่ช่างจะได้ไม่ต้องแบบเดินขึ้นไปบนฝ้านะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลย เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีส่วนของช่องหน้าต่างสวิตช์ไฟปลั๊กไฟ มีให้ครบทุกมุมนะคะ อันนี้เป็นลายของประตูนะคะ ก็จะได้แบบนี้ครบทั้ง 3 บานเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ห้องนอนที่ 2 พื้นจะเป็นพื้นแกรนิโต้เหมือนกันทั้งหลังนะคะ ฝ้าพื้นถึงฝ้าสูง 3 เมตร 3 เมตร 10 นะคะ รวมหลุมด้วย ถ้าไม่รวมหลุมก็ 3 เมตรนะคะ ได้แบบนี้เหมือนกันทั้งหลังนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ 2 ก็จะมีส่วนของหน้าต่างให้ 2 ช่องทาง ฝั่งนี้จะได้วิวภูเขาด้วยนะคะ มองเห็นภูเขาเลย ถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราจะได้ลวดลายเหมือนกันนะคะ ดีไซน์เหมือนกันทั้ง 3 ห้องเลย แต่ว่าห้องน้ำในส่วนของชั้นบนจะมีขนาดเล็กกว่าชั้นล่างนะคะ แต่ว่าได้ดีไซน์รูปแบบเดียวกัน วัสดุอุปกรณ์เดียวกันฮาฟิเล่เหมือนกันหมดนะคะ ก็จะมีในส่วนของอ่างล้างหน้าเป็นแบบแท่นวางของด้วยแบบนี้นะคะ ถัดไปเราจะนำทุกท่านเข้าสู่ห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งมีห้อง Walk-in Closet เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่รักการแต่งตัวนะคะ นี่ห้องนี้เลยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีโคมไฟระย้าแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟดาวไลน์นะคะ เป็นฝ้าหลุมนะคะ เหมือนกันทั้งหลังนะคะ แล้วก็จะได้แบบ take view 180 องศาแบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นบานกระจกทรงตัว L นะคะ จะได้รับแบบวิวพื้นแกรนิโตลายหินอ่อนแบบนี้ทั้งหลังนะคะ แล้วก็ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ลวดลายห้องน้ำเหมือนกันทั้ง 3 ห้องนะคะ เหมือนกันหมดแบบนี้นะคะ ทั้ง 3 ห้องเลยนะคะ มี built-in ช่องเก็บของให้เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องแต่งตัวนะคะ walk-in closet เรามีบานประตูกั้นให้นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องเปลืองแอร์นะคะ หรือถ้าลูกค้าจะติดแอร์เพิ่มก็ได้นะคะ ห้องนี้เรามีจุดเชื่อมแอร์ไว้ให้นะคะ เป็นฝ้าเรียบแต่งหลุมเช่นเดียวกันนะคะ มีช่องหน้าต่างเพื่อให้แสงเข้าให้ด้วย ขนาดห้องใหญ่เลยนะคะ สามารถเนี่ย built-in ทำ walk-in closet ได้เลยสวยๆ แล้วก็เนื่องจากว่าห้องนี้เป็นห้องบานกระจก เราก็เลยดีไซน์เป็นห้องแต่งตัวไว้ให้ เพราะฉะนั้นเวลาแบบลูกค้าแต่งบ้านแล้วแบบลูกค้ามองมาก็จะเห็นแบบเตียงสวยๆอย่างเดียวกับชุดตกแต่งนะคะ ส่วนเสื้อผ้าเราก็มาไว้ในห้อง walk-in closet ห้องนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เป๊ะทุกวัน อาจจะแบบบางวันไม่ทัน ก็อาจจะมีรกบ้าง เวลาแบบคนมองเข้ามาก็จะมองไม่เห็น เพราะว่าเรามีห้องแต่งตัวแยกไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนหลัก Master Bedroom นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเปิดประตูออกได้ 2 ช่องทางเลยนะคะ เปิดช่องทางฝั่งกำแพงฝั่งนี้ก็ได้ หรือจะเปิดฝั่งด้านหน้าก็ได้ แล้วก็บานหน้าต่างเนี่ยสามารถเปิดออกได้ด้วยนะคะ จับตอนคืนที่แบบเราอยากเปิดรับลมก็สามารถเปิดได้นะคะ เปิดออกมาด้านหน้าตรงนี้นะคะ อากาศดีลมเย็นมากๆนะคะ กระจกอันนี้เป็นกระจก temper นะคะ ลูกค้าเวลามันแตกเนี่ยมันจะแตกเป็นเม็ดเม็ดเม็ด เหมือนกระจกรถยนต์นะคะ ไม่อันตราย แต่ถ้าอันเนี้ยจะเป็นกระจกธรรมดาทั่วไปของบ้าน เวลาแตกก็คือจะแตกเป็นเสี้ยวๆอาจจะแบบ บาดได้นะคะ แต่อันเนี้ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเป็นเกรดมาตรฐานของการนำ เอากระเบื้องมาทำระเบียงบ้านนะคะ ตรงนี้สามารถเดินได้ยาวรอบตัวบ้านมาจนถึงบันไดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาจนถึงบันไดตรงนี้ที่เป็นโคมไฟระย้าด้านในนะคะ มองเห็นด้านในได้เลยนะคะ อากาศดีลมเย็นค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ 0895023270 นะคะ หรือ 0960199692 นะคะ ทางเรามีบริการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฟรีดำเนินการในการยื่นกู้นะคะ ราคาบ้าน 3,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนธนาคารอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทต่อเดือนค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ในหน้าที่มีลูกค้าก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ทางเรายินดีต้อนรับนายหน้าฟรีแลนซ์ทุกท่านนะคะ หรือว่าจะแนะนำเพื่อนมาเราก็มีค่าแนะนำให้นะคะ ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จ 100% นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติชมบ้านได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ The Marconi Luxury House นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนหลักค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อกันเข้ามาที่ 0895023270 นะคะ หรือ 0960199692 นะคะ ทางเรามีบริการในการยื่นกู้ให้ฟรีนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะว่า ค่าใช้จ่ายประมาณนี้ รายได้อยู่ประมาณนี้ สามารถยื่นกู้ได้ไหม ยื่นกู้แล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการยื่นกู้นะคะ ขั้นตอนการดำเนินงานเป็นยังไงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะเรื่องของขั้นตอนการยื่นกู้นะคะ ขั้นตอนการยื่นกู้ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทางเราดูแลลูกค้าจนถึงวันโอนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วมีความกังวลในเรื่องขั้นตอนการยื่นกู้นะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ยื่นกู้ผ่านไม่ผ่านทางเราก็ดำเนินการให้ฟรีนะคะ ไม่มีเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการดำเนินการใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาดูแล้วอาจจะยังไม่ลงตัวแต่ว่ามีเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีการงานการเงินที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เฮงๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ